สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้อยู่กับมิวนะคะ มิวพาทุกท่านค่ะ มาชมบ้านทาวน์โฮม สอง ชั้น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ ในโครงการของหมู่บ้าน Story อ่อนนุชวงแหวนค่ะ อยู่ในซอยกาญจนาภิเษกสามสิบเก้า ถนนเลียบกาญจนาภิเษกนะคะ ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่น่าอยู่มากๆเลยค่ะท่านผู้ชม เพราะว่ามีความเงียบความสงบนะคะ แล้วก็เป็นส่วนตัวสูงค่ะ และนอกจากนี้แล้วนะคะ ในโครงการนี้ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยที่มีพี่ๆรปภดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีทั้งฟิตเนสสวนสาธารณะนะคะ ที่ให้ท่านสามารถใช้พื้นที่ในการออกกำลังกาย แล้วก็ยังมีสระว่ายน้ำด้วยนั่นเองค่ะและสำหรับพื้นที่นอกโครงการนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆค่ะ กับทั้งตลาดนัดต่างๆ ห้างสรรพสินค้า ไม่ว่าจะเป็นค่ะตลาดนัดวีด้าอตกนะคะ ซึ่งจะอยู่ฝั่งตรงข้ามค่ะกับโครงการเลย หรือว่าจะเป็นตลาดเจโมค่ะ ห้างสรรพสินค้าใกล้ๆนะคะ ก็มีทั้งเมกะบางนานะคะ แล้วก็โลตัสรามสองค่ะ ที่สำคัญโครงการ Story นี้นะคะ เดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้กับทางด่วนบูรพาวิถี หรือว่าจะเป็นทางด่วนที่ออกไปชลบุรีนะคะ เพราะฉะนั้นจะเดินทางเข้าเมือง จะเดินทางออกนอกเมืองก็เดินทางสะดวกค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าบ้านหลังนี้จะน่าอยู่แค่ไหนไปกันเลยค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ด้วยกันที่หน้าบ้านแล้วนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะเลขที่ แปดทับหนึ่งสี่เจ็ด ค่ะ แขวงดอกไม้ เขตประเวศ กรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นทาวน์โฮมขนาด สอง ชั้นนะคะ มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ และที่หน้าบ้านก็สามารถจอดรถได้ถึง สอง คันด้วยกัน เอาเป็นว่าในตัวบ้านจะน่าอยู่ขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ และพื้นที่บริเวณชั้นหนึ่งนะคะ เมื่อเราเข้ามาบริเวณด้านในตัวบ้านค่ะ ฝั่งหน้าบ้านตรงนี้นะคะ จะเป็นห้องโถงที่มีขนาดใหญ่นะคะ ท่านสามารถทำเป็นมุมสำหรับรับแขกหรือว่าเป็นมุมสำหรับพักผ่อนได้เลยนะคะ จัดวางได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟานะคะ หรือว่าจะจัดวางค่ะเป็น built-in ต่างๆนะคะ ทั้งชั้นวางทีวี หรือว่าจะเป็นตู้โชว์ค่ะ และด้วยความกว้างของพื้นที่บริเวณชั้นหนึ่งนะคะ ท่านสามารถแบ่งโซนได้ เป็นโซนรับแขก แล้วก็เป็นโซนสำหรับวางโต๊ะรับประทานอาหารค่ะ ซึ่งลึกเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ ด้านนี้ทุกท่านสามารถที่จะปรับมุมด้านนี้ค่ะ เพื่อเป็นมุมสำหรับทำเป็นห้องครัวนะคะ เป็นมุมสำหรับจัดเตรียมอาหาร สามารถ built-in นะคะ ชั้นต่างๆ วางซิงค์ต่างๆนะคะ ทำเป็นครัวไทยก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดท่านไหนที่อยากได้ครัวที่มีขนาดกว้างนะคะ เรายังมีพื้นที่บริเวณด้านหลังบ้านค่ะ ซึ่งความพิเศษของบ้านหลังนี้ก็คือเป็นบ้านหลังมุมค่ะ ทำให้มีพื้นที่สวนนะคะ บริเวณด้านข้างแล้วก็ด้านหลังบ้านเป็นตัว L เพราะฉะนั้นนะคะ พื้นที่หลังบ้านก็สามารถที่จะปรับเป็นสวนก็ได้นะคะ เป็นพื้นที่ซักล้างก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นห้องครัวก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และที่ชั้นหนึ่งค่ะก็จะมีหนึ่งห้องน้ำด้วยกันนะคะ ซึ่งภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครันเลยค่ะ แล้วก็ยังแบ่งโซนเปียกโซนแห้งนะคะ เพราะว่ามีฝักบัวสำหรับอาบน้ำด้วย นอกจากนี้ที่ชั้นหนึ่งก็ยังมีห้องสำหรับเก็บของอยู่ใต้บันไดด้วยค่ะ เอาเป็นว่าเราดูชั้นหนึ่งกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่า สาม ห้องนอนที่อยู่บนชั้นสองจะเป็นยังไงตามมิวไปเลยค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ด้วยกันที่ชั้นสองแล้วนะคะ ที่ชั้นสองค่ะจะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนด้วยกัน ห้องแรกที่มิวพามาดูเป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ หรือว่า Master Bedroom นะคะ ซึ่งมีพื้นที่กว้างมากๆเลยค่ะ สามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้สบายๆ นอกจากวางเตียงขนาด หก ฟุตได้แล้วนะคะ ห้องนี้ยังมีความพิเศษ เพราะว่ามีกระจกค่ะขนาดใหญ่นะคะ ไว้เปิดเพื่อรับลม แล้วก็รับบรรยากาศดีๆค่ะ แล้วก็มีประตูนะคะที่เชื่อมออกไปยังระเบียงด้านนอก เพื่อที่จะไปผ่อนคลายนะคะ พักผ่อนได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะยังมีพื้นที่สำหรับ built-in ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ หรือว่าจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง สามารถทำเป็น walk-in closet ได้เลยละค่ะสำหรับห้องนอนใหญ่ตรงนี้นะคะ จะมีห้องน้ำหนึ่งห้องน้ำค่ะ ซึ่งห้องน้ำนี้เป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันก็จริง แต่ว่าสำหรับห้องนอนใหญ่ค่ะ จะมีประตูเชื่อมเข้าห้องน้ำได้เลยนะคะ ซึ่งภายในห้องน้ำค่ะ ก็มีสุขภัณฑ์ครบครันนะคะ แล้วก็แยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้เรียบร้อยด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่ห้องนอนที่สองนะคะ ซึ่งเป็นห้องนอนเล็กค่ะ ห้องนอนนี้นะคะสามารถวางเตียงขนาด ห้า ฟุตได้ค่ะ แล้วก็ยังสามารถ built-in ตู้เสื้อผ้าหรือว่าโต๊ะเครื่องแป้ง หรือว่าจะทำเป็นห้องนอนสำหรับน้องๆหนูๆก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ความพิเศษของห้องนอนนี้นะคะ ก็คือมีประตูบานใหญ่ค่ะ ที่สามารถเปิดออกไปบริเวณระเบียงด้านนอกเพื่อรับลมได้ เพราะว่าเป็นส่วนของหลังบ้าน แล้วก็ติดกับสวนหลังบ้านนั่นเองค่ะ และห้องนอนสุดท้ายนะคะ อยู่บริเวณหลังบ้านค่ะ เป็นห้องนอนเล็กเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งห้องนี้ก็สามารถจัดวางเตียงขนาด ห้า ฟุตได้เหมือนกันค่ะ หรือท่านใดนะคะ จะเปลี่ยนห้องนี้ไปเลยก็ได้ ทำเป็นห้องพระก็ได้ ทำเป็นห้องนอนก็ได้ค่ะ หรือว่าจะทำเป็น walk-in closet สำหรับแต่งตัวก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้าน Story อ่อนนุชวงแหวน เริ่มต้นที่หน้าโรงพยาบาลสิรินธร จากนั้นเลี้ยวขวาเข้าถนนสุขาภิบาล สอง ซอย สอง ขับตรงไปอีก สองร้อยสามสิบ เมตร แล้วเลี้ยวซ้าย เข้าถนนคู่ขนานกาญจนาภิเษก ขับต่อไปอีก สามจุดห้า กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้าย เข้าซอยกาญจนาภิเษก สามสิบเก้า ตรงไปอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร จุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้ในโครงการหมู่บ้าน Story อ่อนนุชวงแหวน มิวคิดว่าจะต้องเป็นที่ชอบค่ะของหลาย ๆ ท่านแน่นอนเลยค่ะ และสำหรับท่านใดที่สนใจอยากนัดดูสถานที่จริง หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะที่ Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือว่าจะพิมพ์เข้ามาสอบถามก็ได้นะคะที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ นอกจากบ้านหลังนี้แล้วนะคะ เรายังมีทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม และคอนโดมิเนียมสภาพนางฟ้ารอทุกๆท่านอยู่ค่ะ และถ้าเกิดท่านใดที่สนใจนะคะ เราก็ยังมีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายค่ะ ที่จะคอยให้คำแนะนำคำปรึกษา และที่สำคัญค่ะก็คือยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ ส่วน อี พี หน้ามิวจะพาทุกๆท่านนะคะ ไปชมโครงการไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ